สวัสดีครับ Garden นะครับ วันนี้จะมาจาก Garden แต่ละคน วันนี้อยู่กับ Garden นะครับไม่ได้มาเลยนะครับแต่ทุกคน ซึ่งวันนี้มาสภาพอากาศอะไรนะทุกคนวันนี้มาสภาพอากาศทุกคนวันนี้มาสภาพอากาศคนวันนี้มาสภาพอากาศนะ ตอนนี้ทุกคนก็จะมาที่สภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะครับมาที่สภาพอากาศทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับไมโครโฟนของเราเสียงก็ค่อยปรับตัวให้ดังขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะครับ คาดว่าถ้าดังสุดมันก็จะทำให้เราสามารถสื่อสารได้เข้าใจนะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับดูไปดูมาบรรยากาศเหมือนสโนว์จะตกนะทุกคนนะครับแต่ไงเองนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ไปนะครับทั่วไทยจะแดดจัดนะครับยกเว้นทางภาคใต้นะคนที่ยังคงมีสโนว์ตกได้นะทุกคนนะครับ ตอนนี้เองนะครับอุณหภูมิยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องนะทุกคนนะครับทำให้หลายจังหวัดในประเทศไทยนะครับเริ่มมีอากาศหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะครับ เมื่อประเทศไทยทั้งหมดเมื่อหลายจังหวัดในประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นมากๆนะครับทุกคนจะต้องมีวิธีรับมืออากาศหนาวคือนะครับหนึ่งก็คือต้องหาเสื้อกันหนาวที่สามารถปกปิดร่างกายให้ เหลือแต่ความเย็นๆแต่พอพอเพียงก็พอทุกคนนะครับสองก็คืออยู่อยู่ในบ้านให้มากที่สุดนั่นเนื่องจากว่าการอยู่ในบ้านบางครั้งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าบางครั้งเมื่ออากาศมันติดลบไปถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย องศาแล้ว บ้านก็จะเริ่มเย็นนะทุกคนเนื่องจากว่าบ้านมันป้องกันความร้อนได้มากอยู่เหมือนกันนะครับป้องกันความร้อนหรือความเย็นนะครับ เนื่องจากว่าวันที่อากาศเย็นๆก็จะเป็นวันที่อากาศดีๆนะทุกคนนะครับ แต่ยังไงนะครับเมื่ออากาศเย็นแต่ความชื้นสูงก็จะทำให้เกิดสโนว์ก็อาจจะทำให้เป็นตัวทำให้เกิดสโนว์ได้นะทุกคนนะครับ นะครับ วันที่อากาศปลอดโปร่งนะครับแบบไม่มีเมฆเลยทุกคนเป็นวันที่มีความชื้นในชั้นบรรยากาศต่ำนะครับทำให้เมฆนะครับไม่สามารถก่อตัวได้นะทุกคนนะครับ นะทุกคนเมฆก็อาจจะก่อตัวได้แค่เมฆระดับสูงๆขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อาจจะทำให้ นะทุกคนนะครับทั่วไทยมีแดดจัดก็เป็นวันที่ สนุกที่สุดแล้วทุกคนนอกจากว่าจะได้เป็นการลุยกับแดดนะทุกคนแดดอากาศหนาวนะทุกคนนะครับลุยแดดกับสโนว์นะทุกคนนะครับถึงแม้แดดวันจันทร์แดดจะออกนะครับที่จะถึงนี่นะครับแต่ยังไงเองนะครับมันจะทำให้ มันมันไม่สามารถทำให้สโนว์สามารถละลายเป็นน้ำได้ทุกคนนะครับมันไม่สามารถละลายได้เนื่องจากว่าแดดมันช่วยแค่ทำให้ร่างกายอบอุ่นเท่านั้นนะครับแต่อากาศมันก็เย็นลงเรื่อยๆทุกคนนะครับเย็นลงตามเวลาทุกคนยิ่งมันเย็นลงไปทุกคนนะครับ มันก็ยิ่งทำให้นะคะทุกคนหลายทำให้สโนว์ไม่สามารถละลายตัวได้นะครับและแถมจะยิ่งแข็งไปหนักกว่าเดิมอีกนะครับ เมื่ออุณหภูมิลดลงนะครับ นะทุกคนนะครับ ตอนนะฮะทุกคนตอนก่อนประมาณสักสี่ห้าประมาณสักห้าโมงสี่โมงห้าโมงอะไรครึ้มนะครับบางที่มี snow ตกแล้วนะครับแต่ของเรายังไม่ตกนะครับ มันจะสะสมระดับความสูงไว้นะตอนนี้นะครับ snow ตกแล้วนะครับประมาณระดับความสูงอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็สามทีแล้วทุกคนนะครับนะฮะทุกคนนะครับเออเสียงดังแล้วอ่ะทุกคนตอนตอนนั้นไมโครโฟนมันเบาค่อยนะครับไมโครโฟนค่อยปรับเสียงไปนะครับ แปลว่าไมโครโฟนของเราอาจจะปัญหาจะเริ่มรุนแรงขึ้นทุกๆวันเมื่อเมื่อเราใช้งานไปนานๆบอกเลยนะครับ บอกเลยนะครับนะครับไมโครโฟนของเราเริ่มพังขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ายิ่งใช้ยิ่งดีนะครับ ใช้ไปยิ่งใช้ไปยิ่งเสื่อมลงนะครับมันก็แบบแบบอายุของคนนั่นแหละเวลาใช้ อยู่นานๆไปมันก็จะทำให้นานๆไปอ่ะ มันมันก็มีวันหนึ่งที่เราต้องได้ล้มตายนะครับป่วยตายหรืออาจจะตายโดยธรรมชาติก็ได้นะครับโดยมีโอกาสน้อยที่จะอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยปีนะครับ แต่ก็ตามทุกคนก็ยังมีคนประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยปี นะครับอายุยืนมากๆถ้าเป็นอย่างนั้นสุขภาพต้องแข็งแรงมาก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราอายุยี่สิบหกนะครับรออนาคตทำนายอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ Garden ยี่สิบหกนะครับแต่ส่วน Ender ยี่สิบห้านะครับอายุของเขาเนาะ อายุของ Ender จะต่างเราหนึ่งปีเนื่องจากนะครับ เขาเกิดช้ากว่านะครับเกิดช้ากว่าเราประมาณหนึ่งเดือนนะครับไม่ใช่เกิดช้ากว่าเราประมาณหนึ่งเดือนนั่นแหละครับหนึ่งวันนี่เออจำได้ นะครับแปลว่าเขาเกิดวันที่สามมิถุนายนเราเกิดวันที่สองมิถุนายนเนาะเขาเกิดวันที่ยี่สิบสามนะครับ นะฮะทุกคนนะครับวันที่สามมิถุนายนของเขาก็จะเป็นวันเกิดของ Ender นะครับ สภาพอากาศในวันนี้นะคะทุกคนนะครับยังคงมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนนะครับ บางวันนะฮะทุกคนนะครับ เตือนนะทุกคนนะครับฝนยังคง snow หรือ snow ยังคงตกได้ถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับและวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบหก snow อาจจะไปเลื่อนไปตกภาคใต้แทนเนื่องจากว่าร่องมรสุมมันจะไปลงที่ภาคใต้นะครับ snow อาจจะเป็นถล่มภาคใต้นะครับ นี่แหละทำไมภาคใต้ถึงเกิดเสียถึงความเสียหายเยอะใหญ่หลวงขนาดนั้น นะครับ นะครับถ้าเป็นน้ำเนี่ยถ้ามันท่วมแค่ประมาณอาทิตย์เดียวก็เริ่มเริ่มมีเริ่มเน่าเสียแล้ว ไม่ต้องถึงอาทิตย์หนึ่งหรอก ประมาณ สามสี่ วันก็เริ่มแล้ว ถ้ามันไม่ไปไหนอ่ะ นะครับ ตกเลยนะฮะทุกคนสภาพอากาศนะครับถ้าเป็นสโนว์นี่คือ อาจจะท่วมเท่าไหร่แต่มันไม่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แต่ถ้ามันยิ่งสูงไปเรื่อยนะครับยิ่ง เวลาที่มันตกหนักๆใช่ไหมมันจะยิ่งสูงแล้วเวลายิ่งสูงเองเวลาเดินก็จะทำให้เราเดินลำบากนะครับเดินบนสโนว์นี่คือแบบเดินเตะสโนว์ไปมาเลยนะครับ บอกเลยถ้าคุณนั้นได้ได้เดินเตะกับเพื่อนนี่เพื่อนคงจะ อยากมาเล่นสโนว์กับเราใช่ไหมคุณนัน คุณนันอย่าลืมส่งความคิดเห็นมาด้วยนะครับ นะครับคุณโรนันไม่อยู่บ้านเดียวกับเราแต่เขารู้จักเรานะครับเขาก็เป็นคนที่ ที่บอกว่าบอกว่านะครับ หรือว่าไม่ดื้อซนไม่ดื้อซนเหมือนการที่ต่ออุปกรณ์นะครับเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ นะครับเวลาคุณโรนันตะเมื่อก่อนเนี่ยโดนการต่ออุปกรณ์มันด่าว่าหูว่าว่าเราไปลงคลิปอะไรก็ไม่รู้ เราลงสภาพอากาศไง เออมันบอกว่าเราลงสภาพอากาศอะไรไม่รู้ลงอะไรไม่รู้ไม่มีคนดู อูยอดดูดิ ตอนนั้นอ่ะมันกี่ล้าน ตอนนี้ขอให้หนึ่งร้อยล้านไวๆเถอะนะครับ และผู้ติดตามขอให้ถึง หนึ่งพัน จะได้ทำคลิป ใหม่ฉลอง หนึ่งพัน ซับวันนี้เลย เส้นทางของพายุโซนร้อนเป็นไงบ้าง จากข้อมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม มันมันจะยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับ มันจะขึ้นฝั่งเวลา ยี่สิบสอง ตุลาคม ในเวลา สิบสาม นาฬิกา เอเชียตะวันตกตอนนี้มีผล ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว จุดที่ใกล้ที่สุดประเทศโอมาน อยู่ห่างจากพายุตาของพายุเองเพียงแค่ เพียงแค่ประมาณหนึ่งประมาณ สองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และขนาดของพายุ มีขนาดใหญ่ นะครับ บอกเลยใหญ่มากๆนะครับ นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอาจจะมากประมาณสัก หนึ่งพัน ถึงสอง ประมาณ สองพัน กิโลเมตรก็ใหญ่เท่ากับสหรัฐแล้วล่ะอันนี้ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นกันนะครับ นะครับมันก็ค่อยมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนอยู่ที่อยู่เอเชียตะวันตก นะครับ ใครที่โดนพายุสโนว์ ถล่มแล้วในเอเชียตะวันตก อย่าลืมคอมเมนต์มาหาเราด้วยเอาเฉพาะคนไทยนะคนต่างชาติไม่เอานะครับ เพราะคนต่างชาติเราเขาไม่ไม่เขาไม่รู้เป็นภาษาไทยหรอกนะครับ ยกเว้นเขาจะแปลมาอย่างเดียวนั่นแหละนะครับ ให้ดูชื่อเอาก็ได้หรอกนะครับว่าเป็นใครเอาเฉพาะคนไทยที่อยู่ในนั้นนะครับเพราะไงก็มีคนไทยอยู่ในส่วนนั้นด้วย นะครับ เพราะคนที่ได้รับผลกระทบอาจจะอยู่ประมาณประมาณนี้แหละนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ แอฟริกาบางส่วนที่โดนแล้วนะครับ บางส่วนของแอฟริกาตอนนี้มีผลกระทบแล้ว นะครับโดยประเทศที่รับผลกระทบเอ๊ะตอนนี้อยู่คือประเทศโซมาเลียนะครับ ตอนนี้ครับประเทศโซมาเลียนะครับ ได้รับผลกระทบจากพายุสโนว์แล้วนะครับและอีกไม่นาน มันก็จะทำให้เกิดสภาพอากาศที่เลวร้ายในประเทศโซมาเลียได้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับและความเร็วลมของพายุนี้นะครับติดตามไปมานะครับ พุ่งไปที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่แล้วนะครับหนึ่งร้อย หกสิบสามแล้วนะครับโอ้ยนะครับ ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับความเร็วลมพายุลูกนี้นะครับ นะฮะทุกคนถึงแม้จะยังถึงแม้จะแรงสุดเป็นระดับที่สามก็ตามนะครับถ้ากลายเป็นระดับที่สี่หรือความเร็วลมสูงกว่าสองร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าซุปเปอร์เฮอริเคนซุปเปอร์ไต้ฝุ่นซุปเปอร์ไซโคลนนะครับ เมื่อพายุมันเปลี่ยนฝั่งลงนะครับมหาสมุทรใหม่มันก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ บอกแล้วนะครับ มันเปลี่ยนชื่อจริงๆนะครับ จำไว้เลยนะครับพายุไซโคลน ซุปเปอร์สโนวี่นะครับ มันจะขึ้นฝั่งของเอเชียตะวันตก ที่ประเทศ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สิบสามนาฬิกาของเวลาของไทย ส่วนเวลาของแอฟริกานั้นคาดว่าเร็วคาดว่าช้ากว่าไทยประมาณ สี่ชั่วโมงมั้งนะครับ ประมาณ เก้าโมงของเวลาของประเทศของท้องถิ่นของเขา นะครับแต่ขึ้นฝั่งของเราแต่ของไทยคาดว่าจะขึ้นฝั่งของเอเชียตะวันตกไปขึ้นฝั่งในวันที่ สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงและพร้อมฝ่าฟันกับพายุที่โหมกระหน่ำ ที่รุนแรงเหล่านี้ได้นะคะทุกคน แล้ววันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาประมาณประมาณเท่าไหร่ดีอะ ประมาณ แปดนาฬิกามาจะลงฝั่ง แล้วขึ้นฝั่งอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม เหมือนกันเช่นกันเลย แต่จะขึ้นในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ขึ้นฝั่งในแอฟริกาด้วยความเร็วลม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้นฝั่งแอฟริกาหลังจากนั้นจะใช้เวลาประมาณ หก วันในการอ่อนกำลังลง และบอกเลยว่ามันจะใช้เวลา หก วันจริงๆแล้ว นะครับ ในในในหนึ่งวันมันจะอ่อนกำลังลง แต่ความเร็วลมยังสูงมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแหละอยู่เหมือนกัน นะหรือวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมก็จะอ่อนกำลังมาเหลืออยู่ที่ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมจะอ่อนกำลังลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ ยี่สิบแปด ก็จะอ่อนกำลังลงไปมากกว่านั้น ก็จะเหลืออยู่ที่ หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออ่อนกำลังลงที่จะเรียกว่ากลายเป็นพายุ แล้วหลังวันที่แปดไป ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า จะอ่อนกำลังลงเหลือความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หลังจากนั้นมันก็จะสลายตัวไปนะครับ นะครับมันใช้เวลานานหกวันเลย ในการพายุนี้จะสลายตัวไปจนหมด ตั้งแต่วันที่เริ่มสลายตัวขึ้นฝั่งแอฟริกาเนื่องจากว่าความชื้นที่แอฟริกามันน้อยกว่าที่ไหนเลยดังนั้นมาพายุมันจะสลายลงที่นี่นะครับ บอกเลยนะฮะนี่คือโมเดลจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ของไทยโดนมาแล้วเป็นไงล่ะ ถ้าทุกคนไปบ้างนะครับ ฝากคอมเมนต์อะไรก็จะขายเพื่อให้เป็นกำลังใจกับ Garden นะครับ กดติดตามตัวเองไม่ได้แค่ไหนของเราเลย ขอบคุณครับ
นะครับ ยังคงพายุลูกนี้ยังคงอยู่ได้ต่อเนื่อง ซูเปอร์สโตสโนวี่นะครับ ยังคงอยู่ได้นะครับ ขอบคุณครับ